ผมชนะเยี่ยงกมลสิงห์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยานยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ยังเป็นวิทยากรอบรมทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าหลากหลายหลักสูตรนะครับ ตอนนี้ประจำอยู่ที่บริษัท Innova Pack ครับ ตอนนี้เองเนี่ยทาง EM ก็เลยมองว่าจะทำยังไงถึงจะให้partner ต่างๆ ช่างต่างๆ ตาม dealer เนี่ยสามารถที่จะมีความรู้ความเข้าใจในการซ่อมบำรุงนะครับเพื่อให้สินค้าเนี่ยมีคุณภาพยืนยาวต่อลูกค้ายั่งยืนตลอดไปครับ
สวัสดีครับ เจเจษดานะครับ เป็นตัวแทนรถไฟฟ้า EM ของภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงรายและพะเยานะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 9 สาขาครับผม พอเราเข้ามาอบรม เข้ามาเรียนรู้ทำความรู้จักมันมากขึ้น ทางช่างเนี่ยก็จะต้องอัปเดตแล้วก็เรียนรู้ไปทำแบบสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะครับ ความเข้าใจเกี่ยวกับรถไฟฟ้ามีแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริง พร้อมทั้งทำให้ความเข้าใจผิดๆเนี่ยเอากลับไปอธิบายลูกค้าให้ได้ถูกต้อง แล้วก็ใช้งานได้ระยะยาวนานมากขึ้นเงี้ยครับ
สวัสดีครับ ผมช่างซีอภิวิตาดีครับ มาจากมิตรแท้ยานยนต์ครับรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นความรู้ใหม่นะครับเบื้องต้นนะครับจะเป็นการเขาเรียก primering ไหมครับพี่ครับ primering คือการอ่านค่ากราฟ อย่างเช่น สายไฟจุดนี้ไปที่จุดไหนทำงานอย่างไร อุปกรณ์เช่นนี้ทำงานอย่างไรครับตอบโจทย์มากครับ ได้รู้เรื่องพวกแผงวงจร ทุกอย่างการทำงานของตัวรถในแต่ละรุ่นนะครับของแบรนด์ตัวนี้การถอดประกอบกิ๊บล็อกทุกอย่างครับได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นครับ มั่นใจได้เลยครับว่ามันคือทำได้ 100%แน่ๆ เพราะทางนี้ผ่านการอบรมมาของ EM แล้วนะครับ ก็ 100%ครับผม ก็อยากให้น้องๆทีมช่างหรือพี่ๆทีมช่างทุกคนนะครับที่อยู่ในบริษัท อยากให้เข้ามาลองดูว่ารถไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิด อย่าไปกลัวมันยากกว่านั้นเราก็ทำมาแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อสานิตอินสว่างนะครับหรือว่าชื่อเล่นคือช่างออสนะครับมาจากมิตรยนต์พัทยาครับจังหวัดชลบุรีในเรื่องของการตรวจเช็คแบตเตอรี่ตรวจเช็คของ กล่องควบคุมต่างๆเกี่ยวกับพวกระบบไฟต่างๆเนี่ยได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะเยอะมากครับอยากจะฝากลูกค้าว่าถ้าเข้ามามิตรยนต์พัทยานะครับลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วแล้วจะนำรถเข้ามาตรวจซ่อมตรวจเช็คอย่างเงี้ยให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าอย่างน้อยๆก็มีช่างที่ผ่านการอบรมมาแล้วแล้วผมก็จะนำความรู้ครั้งนี้ครับไปถ่ายทอดให้น้องๆที่ร้านได้ รับข้อมูลได้รับความรู้ตรงนี้ด้วยครับอยากจะฝากลูกค้าว่ามั่นใจได้ครับจะเชิญชวนยังไงก็คือถ้าเกิดว่ามีข่าวสารหรือว่ามีการเชิญชวนจาก EM อะครับไม่ต้องลังเลเลยครับเข้ามาได้เลยครับมีความรู้แน่นอนครับแล้วก็ ในเรื่องของการ take care ดูแลก็คือเป็นกันเองดีครับ
สวัสดีครับ ผมช่างแบงค์นะครับ วิษณุพันธ์หนูวิเชียนมาจากร้าน ST EV Motor นะครับ เชียงใหม่ พอได้ความรู้ได้เข้าใจในหลักการทำงานของรถของระบบรถมันง่ายขึ้นครับ ง่ายกว่ารถน้ำมันด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวรถ ระบบแบตเตอรี่ ได้ลองถอดประกอบได้ลองทุกอย่างในตัวรถ มันเป็นความรู้ใหม่ที่ถือว่าดีเลยครับ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าร้าน ST EV Motor เชียงใหม่นะครับ สามารถดูแลลูกค้าได้แน่นอนครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบรถไฟฟ้าทุกอย่าง ผมแนะนำว่า ควรมาครับ เพราะจะได้ความรู้ที่ เป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วความรู้ที่ถูกต้องครับ ในการทำหรือการซ่อมของรถไฟฟ้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อธนากรคงทองครับหรือว่าช่างบอลครับมาจาก52มณฑลใบนครศรีธรรมราชครับ เหมือนเปิดโลกอีกใบหนึ่งคือที่ไม่เคยเจอมาเลยครับตั้งแต่การวัดแบตเตอรี่การไอแบตเตอรี่คือเราก็เคยวัดตั้งแต่รถน้ำมันคือการบางทีมันมีมอเตอร์อะไรพ่วงขึ้นมาอินเวอร์เตอร์เยอะแยะเลยครับไอ ความรู้ที่มาครั้งนี้ครับ มันก็เหมือนกับรถน้ำมันนะครับก็ มีการงัดแงะปกติคือเหมือนกับถอดประกอบเหมือนรถน้ำมันเลยครับเราก็มั่นใจอีกส่วนหนึ่งของเราว่าเราเคยถอดประกอบมาแล้วเราเคยทำลงมือทำมาจริงแล้วเราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้ แบบไม่ต้องกังวลนะครับ คือขอให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าทางร้าน 52 มอนใบที่นครศรีธรรมราชของเรา คือช่างได้ผ่านการอบรม การถอดประกอบหรือว่าการเช็คปัญหาอะไรต่างๆคือ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าเข้ามาที่นี่ได้มาตรฐานแน่นอนครับก็ ให้เพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆรุ่นต่อไปที่จะมาอบรมคือให้มั่นใจได้เลยครับว่ามาครั้งนี้คือเราไม่ได้มาเสียเปล่าแน่นอนครับคือเรามาได้ความรู้แน่นอน 100%
ครับสวัสดีครับผมชื่อยุทธพงศ์ศรีทองครับหรือช่างเบียร์ครับ มาจากร้านบุรพามอเตอร์สระแก้วครับจังหวัดสระแก้วครับอบรมดีสนุกแล้วก็ท่านดร.เข้ามาให้ความรู้เยอะครับเรื่องพวกการเครื่องมือเช็คอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือมีเครื่องมือพิเศษต่างๆเนี่ยครับที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นแล้วก็พวก ตรวจเช็คเบื้องต้นเนี้ยครับก็ช่างที่ผ่านการอบรมก็ ต้องมีประสบการณ์ ในครั้งนี้นะครับคือลูกค้าต้องมั่นใจได้ว่าคือเราอบรมมาแล้วผ่านการ สอนงานที่บริษัทใหญ่มาแล้วก็คือมั่นใจได้เลยว่า อย่างน้อยๆเขาก็จะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งก็ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกก็ให้น้องๆเพื่อนๆรุ่นต่อไปเข้ามาครับอย่าลังเลครับอย่าไปกลัวในสิ่งที่ไม่เคยทำครับ ครับผม